สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมติดตามข่าว รายการขลังขลัง ดอท คอม ทางช่องทางของ ที วี ที วี New นะครับ ที ที วี New ออนไลน์นะครับ อี พี นี้เราจะพาท่านผู้ชมมาที่วัดสว่างอารมณ์นะครับตำบล แค่แถวนะครับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนี่เองนะครับ มานมัสการท่านพระครูยติธรรมมานุยุทธนะครับหรือหลวงพ่อแป๊ะหรืออาจารย์แป๊ะนะครับเป็นเกจิ นักพัฒนาอีกรูปหนึ่งนะครับที่มีเมตตาสูงนะครับ
ใช่ใครเขาจะมาอะไรอะ ภาษาบ้านนอกอ่ะเขาจะเหมือนมา มาไหว้พระแล้วเก็บเขาโลกเขาไว้
ครับที่สำคัญวันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมา
เข้าใจป่ะ เออถ้า
สถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะครับ
เมื่อก่อนเนี้ยวันเสาร์เนี่ยเราจะเก็บ แล้ววันอาทิตย์เราก็แจก
อีกมุมหนึ่งของวัดสว่างอารมณ์นะครับ
แต่ถ้าคนเขาจะมาไหว้พระไหว้พระเขาจะเก็บกินก็เรื่องของเขา
เป็นสระบัวแดงเป็นสถานที่แลนด์มาร์ค
นั่งกิน
ของวัดสว่างอีกมุมหนึ่งนะครับ
ธรรมชาตินะว่านะ
ไม่เป็นเรื่องอย่าไปห่วง
ครับนี่ก็จะมาทำความสะอาดสระบัวแดงนะครับ
ไอ้จะเก็บฝากเรื่องของเขา
เนี่ยครับ เนี่ยครับอาจารย์แปะมา ดูงาน
ดอกไหว้พระก็สองสามดอก ฝากเขาเก็บกิ่งไว้สองห้าหกฝากเขาเรื่องเขา แต่ว่าจะไป ของกินได้
ครับท่านผู้ชมครับก็ ท่านที่ชมอยู่นะครับก็เป็น สวนเป็นสระบัวแดงนะครับของอาจารย์แปะวัดสว่างนะครับนี่มาดูงาน นะครับจะ บูรณะนะครับ
ทำดูธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ นะครับมีเต่ามีปลานะครับนี่
มันจะสวย
แต่ลองให้ปุ๋ยมันก็นะฉีดยามันก็ แล้วมันฉีดยาใบใบมันหงิกหมด
งามอยู่มันสวยหายากนะ เออหายากนะเวลาคนปลูกมันขึ้นก็มีนะไอ้นั่นไอ้นั่นมันกินหมดหอยอ่ะ
เมื่อก่อนนี้ผมปลูกไว้นะ
อื่นอีกมากมายนะครับที่มาแล้วนะครับได้
ผมได้เมื่อก่อนสมัยนั้นน่ะ เวลาใครมาถวายนะจะให้มาวัดสว่างอารมณ์เยอะ
มาขอพรนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้ไข่นะครับ
สมัยโน้น ผมจะขอไป
น้อง
ท่องอะไร
ก้าวนะครับ มาขอพรกัน
เออ อายุก็เยอะนี่แปดสิบกว่าเก้าสิบกว่า
นะครับก็ประสบความสำเร็จกัน นะครับ
เดี๋ยวพอ พอดีเออ
เนี่ยครับบรรยากาศรอบๆของ
ลมๆ
สระบัวแดงนะครับ
แต่รองเท้าจะถอด
นะครับท้าวเวสสุวรรณโน นะครับกับท้าวเวสอสูร ฮิรันนะครับ
ตามนะโมสามจบพร้อมนะโมตัสสะภะคะวะโต
เป็นไงบ้างครับ สถานที่แห่งนี้นะครับเราจะปรับปรุง นะครับ
เราต้องไหว้พระก่อนเนาะไปพร้อมๆกันอิมินาสักกาไหว้พร้อมๆอิมินาสักกาเลนะ พุทธังอภิปูเชมะอิมินาสักกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆัง ด้วยอำนาจบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพวิญญาณทั้งหลาย เทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรประจำตัวเทวดาประจำที่อยู่ที่อาศัยเทวดาประจำที่ทำมาหากิน ญาติของพ่อญาติของแม่ญาติของผัวญาติของเมียแม่ยานางเรือแม่นางรถยนต์แม่นางรถไฟแม่นางเครื่องบินจงมาประสิทธิประสิทธิประสิทธิประทานพรด้วยเถิด รวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวยด้วยอำนาจบารมีของพระแก้วพระการพระปู่ พระปู่ศรีสุโธแม่ย่าพระปู่มาพระปู่มุจลินพระปู่อินทรนาคราชด้วยสายยานบารมีพระแก้ว
พีต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีนะครับ
เอายังงู